สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่หกนะครับผม สำหรับวันที่หก แอดมินให้อยู่ที่ สองกับห้า นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา สองหนึ่ง นะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ ศูนย์ห้า สายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับในรอบพิเศษมา หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับผมตัวกันนะครับผม รอบปกติ หนึ่งเจ็ด และก็ ห้าสี่ นะครับผม สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับผมมา สี่สอง ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่เจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่หกนะครับผม แล้วก็เจ็ด มีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า และก็หกแปด เจ็ดมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดแปด สำหรับตัวกันนะครับผมเป็นสองสาม สำหรับเบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ หกหก และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม หนึ่งหกสอง สองหกสี่ หนึ่งเจ็ดสาม และก็ศูนย์เจ็ดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ